ก็เป็นนักแสดงนอกบทบาทนอกจอ ต้องคือต้องทำให้เสแสร้งว่าตัวเองนั้นเป็นบุคคลชั้นสูงเป็นพวกไฮโซนะครับ คือวิถีชีวิตก็คือต้องกินหรูอยู่สบาย ต้องใช้สินค้าแบรนด์เนม เสื้อผ้าการแต่งกายต่างๆต้องต้องหรูกว่าชาวบ้าน
ครับ
เกินกว่ามาตรฐานสังคมที่คนทั่วๆไปจะพึงปฏิบัติ ซึ่งคนรวยจริงๆรวยระดับประเทศเขาก็ไม่ทำกัน และคนเหล่านี้ทำเพื่ออะไร ก็คือก็เป็นการสร้างภาพดูว่าตัวเองนั้นเป็นคนสูงส่งระดับเทวดาระดับนางฟ้าสูงส่งกว่าคนทั่วไป ฉะนั้นการสร้างภาพการสร้างความเชื่อถือสิ่งเหล่านี้นะครับที่เขาทำนะเขาเพื่อให้เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจ สร้างเครดิตทางสังคม เขาจะเป็นใครมาจากไหนเราไม่รู้ แต่วันนี้เรารู้ว่าโอ้โหช่วงนี้คนคนนี้ก็โชคดีเหลือเกินนะครับ มีเครดิตทางสังคม มีการใช้ชีวิตที่หรูหรา
ในเชิงจิตวิทยาครับ มันมีผลกับมนุษย์ยังไงครับ การที่เราได้เห็นการสร้างภาพว่าเป็นคนรวย
มันมีผลต่อการรับรู้ของบุคคลทั่วไป คนทั่วไปจะรับรู้ได้เลยว่าคนคนนี้โอ้โหเขาไม่ธรรมดานะ เขาเหนือกับมาตรฐานคนทั่วไป เขาเหมือนกับผ่านการตรวจสอบโดยคือเราไม่ต้องเราเชื่อโดยสนิทใจเลยนะครับว่าเขาต้องมีเงินจริงๆ
ครับ
ไม่มีเงินจริงๆเขาจะอยู่ยังไงบ้านราคาเจ็ดร้อยล้าน หรือกินอาหารมื้อละเป็นแสน พักโรงแรมคืนละเป็นหลักเกือบเกือบห้าแสนหลักเกือบเกือบล้าน
ครับ
ไปจากอาทิตย์เนี่ย
ครับ
ถ้าไม่รวยจริงทำไม่ได้
อืม ๆ
นะฮะ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คนในสังคมหรือคนทั่วๆไปเมื่อได้เสพสื่อผ่านเอ่อเราเราได้พบได้เห็นนะเรารู้แล้วอ๋อไม่ธรรมดาเขารวยจริง เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจ เขามีเครดิตไปแล้วเขาสร้างเครดิตไปแล้ว เขาจะมาคือสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาจะเอามาใช้กับเราไงก็ได้ เช่น เช่นเขาจะมาสมมติเขามาขอยืมเงินเราหรือเขาเขาอะไรมาพูดกับเรายังไงกับเราเราก็ต้องเชื่อดิครับ
ครับ
ใช่ไหมฮะระดับนี้เขาจะโกงเราเหรอครับ